Builk คือ community สำหรับธุรกิจก่อสร้างครับ วันนี้เรามีผู้รับเหมาก่อสร้าง SME ในประเทศไทย แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านใน Southeast Asia เกือบ 3,000 รายมาทำงานร่วมกันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน ที่มาของ Builk เกิดจากการที่เราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างครับ เราเคยมองหาซอฟต์แวร์ เราเคยมองหาองค์ความรู้ในการบริหารธุรกิจ แต่ที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไป หามาจากที่ไหน แล้วก็ทำยังไงให้ธุรกิจเราโต ด้วยประสบการณ์ที่เราเข้าไปช่วยวางระบบให้กับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างขนาดกลางและขนาดใหญ่มาหลายปีครับ เราก็เลยหาองค์ความรู้ แล้วก็มานำมาพัฒนาเป็นซอฟต์แวร์ขึ้นมา Builk เริ่มให้บริการตั้งแต่ปี 2010 ครับ เรา สอนผู้รับเหมาก่อสร้าง เราให้เครื่องมือผู้รับเหมาก่อสร้าง ช่วยเขาควบคุมต้นทุนบริหารงานโครงการ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเขาเติบโตครับ ตอนนี้เราทำงานร่วมกับแบรนด์วัสดุก่อสร้างครับ ในการที่จะช่วย educate ผู้รับเหมาก่อสร้างในประเทศไทยวันนี้นะครับ ให้บริหารธุรกิจอย่างเป็นระบบ เรามีการจัดกิจกรรม offline activities สอนการใช้งาน สอนตามมหาวิทยาลัย สอนตามร้านวัสดุก่อสร้างต่างๆ ให้เขาเปลี่ยนวิธีการทำงานครับ จากวิธีการทำงานโดยกระดาษปากกา แล้วก็ไม่มีระบบ ให้มาทำงานอย่างมีระบบมากขึ้น และเขาได้ report เหมือนกับที่ บริษัทรับเหมามืออาชีพ หรือว่าบริษัทใหญ่ๆ เขาทำงานกัน สำหรับออนไลน์ Builk เป็น Digital Marketing Channel สำหรับแบรนด์วัสดุก่อสร้างเหมือนกันครับ เนื่องจากคนที่เข้ามาใช้งาน Builk คือฝ่ายจัดซื้อคือวิศวกร คือเจ้าของธุรกิจที่เข้ามาทำงานประจำวันอยู่บน Builk นี่คือเวลาที่เขากำลังซื้อของกำลังจะทำงานเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างของเขา เพราะฉะนั้นนี่คือการ Builk จึงกลายเป็น media ที่มีประสิทธิภาพสำหรับวงการก่อสร้างในวันนี้นะครับ เวลาคนเข้ามาทำงานร่วมกัน เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่หน้างานก่อสร้างบ้าง เขากำลังจะซื้อวัสดุของคุณหรือเปล่า แล้วก็เป็นมีเดียที่วัดผลได้ครับ พอมีคนเข้ามาทำงานร่วมกันอยู่เยอะๆ เหมือน 3,000 คนนี้ทำให้มันเกิด Data ครับ อุตสาหกรรมก่อสร้างของเราแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยมี Data มาก่อน วันนี้ด้วยพลังของอินเทอร์เน็ต แล้วก็เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนรอบตัวเราทำให้คนทำงานง่ายขึ้นบนเครื่องมือที่เป็นดิจิตอลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำให้มี Data คล้ายๆกับอุตสาหกรรมอื่นครับ วันนี้ อุตสาหกรรมอย่าง retail อย่างเงี้ยรู้ข้อมูลสำหรับผู้บริโภคมากมาย แต่สำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างเอง Builk กำลังรวบรวมข้อมูล ที่เกิดขึ้น สำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างมาให้แบรนด์แล้วก็มาให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ พอเราเข้าใจอุตสาหกรรมมากขึ้นผมเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้ วันนี้ 3,000 บริษัทเข้ามาทำงานร่วมกัน เรามีมูลค่างานก่อสร้างในมือพวกเราเองกว่า 14,000 ล้านบาท แล้วก็มีใบสั่งซื้อมูลค่าสัก 5-6,000 ล้านบาทเกิดขึ้นในแต่ละปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นพวกนี้เราก็จะใช้เป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ตลาด แล้วก็ พัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาแคมเปญการตลาดต่อไปได้ครับ วันนี้ Builk ทำงานร่วมกับแบรนด์วัสดุก่อสร้าง แล้วก็บริการต่างๆ ในอุตสาหกรรมใน 3 เรื่องหลักๆครับ เรื่องแรกเราช่วยกันทำ offline activities ครับ เราให้ความรู้กับคนในอุตสาหกรรม จัดกิจกรรมสอนตั้งแต่ผู้ประกอบการ นิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยทำให้เข้าใจว่า IT เข้ามาช่วยงานเขาได้ยังไง นั่นคือเรื่องที่ 1 ออฟไลน์นะครับ เรื่องที่ 2 คือเรื่อง online activities ก็ในฐานะที่ Builk เป็น Media Channel ที่มีคนใช้ค่อนข้างมากอยู่แล้ว เว็บ Builk เป็นเว็บที่มีขนาดใหญ่มากในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง สถาปนิกวิศวกร ฝ่ายจัดซื้อและผู้บริหารเข้ามาทำงานร่วมกันทุกๆวัน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือโอกาสที่จะทำ online marketing ที่มีประสิทธิภาพมาก ซึ่งแตกต่างจากโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเฉพาะทางสำหรับธุรกิจก่อสร้าง ส่วนเรื่องที่ 3 ที่เราทำงานร่วมกับแบรนด์ก็คือเรื่อง Data ครับ วันนี้เรามี Data มากพอที่จะเริ่มทำ Market Research ทำให้อุตสาหกรรมเห็นว่า มันเกิดอะไรขึ้นตรงไหนบ้างในประเทศไทย มีงานก่อสร้างเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง สินค้าและบริการที่เขาซื้อกันอยู่ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง ระดับราคาเป็นยังไง คล้ายๆกับที่ Facebook เกิดขึ้นมาสัก 10 ปีที่แล้วครับ ไม่มีใครเคยรู้ว่าใครชอบอะไร ใคร เช็คอินที่ไหน พอโลกมันเปลี่ยนไปคนก็เริ่มให้ information มากขึ้น วันนี้ Builk กำลังทำสิ่งเดียวกันกับอุตสาหกรรมก่อสร้าง 3,000 บริษัทเราทำงานร่วมกัน เราก็รู้ว่ามีงานก่อสร้างเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง มูลค่างานเป็นเท่าไหร่ เขากำลังต้องการจะซื้ออะไร และนั่นคือโอกาสครับ ก็อยากจะชวนแบรนด์วัสดุก่อสร้างมาร่วมทำงานด้วยกัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมก่อสร้างด้วยกัน ขอบคุณครับ